ฮะ
เรื่องนี้เนี่ยถือเป็นการพูดถึงมานานแล้วนะฮะสำหรับการนำเข้าสินค้านำเข้าจากต่างประเทศนะ
ฮะ
หลายคนก็ยังงงว่าอ่ะตอนนี้ถ้าเราไปต่างประเทศเนี่ยไปซื้อของจะซื้อได้ขนาดไหนแล้วกลับเข้ามาเนี่ยจะต้องเสียเงินเพิ่มกันเหรอ
อืมอืมอืม เออเออเออ
นะฮะอ่ะเรามาดูประเด็นนี้กัน
อืม
ก็ก่อนหน้านี้เคยมีประเด็นกับสาวมินพีชยานะครับที่มีการถ่ายภาพกระเป๋าแบรนด์ไฮโซแบรนด์หนึ่งเนี่ยว่ามีการจ่ายภาษีนำเข้าหรือไม่จนกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตนะครับ
ฮะ อืม ฮะ
ล่าสุดนะครับอีกหนึ่งหนุ่มนะฮะโดนกันไปแล้วกับแทคภรัณยูนั่นเอง
อืม
แทคนะฮะเพิ่งเดินทางกลับจากประเทศเกาหลีมาคุณผู้ชมครับ <laughs> และได้โชว์ค่าปรับที่ศุลกากรเนี่ยปรับเป็นมูลค่ากว่า สี่พัน บาทนะฮะ
อ่า
สี่พันบาทเลยผ่านไอจีส่วนตัวนะครับ โดยใบเสร็จดังกล่าวระบุว่าเป็นสินค้าประเภทแก้ว หนึ่ง หน่วย โดยแทคเนี่ยก็ได้เขียนแคปชั่นไว้ด้วยนะฮะว่า
ฮะ
นั่นไง กรมศุลเรียกเลย ห้าห้าห้า แฮชแท็กนำเข้ามาเยอะของฝากทั้งนั้น เอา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 ทำตามกฎเขาแฮชแท็กวันหลังใครอย่าฝากซื้อนะแฮชแท็กใครหิ้วอะไรมาก็ดูดีๆนะอีอีอีแฮชแท็กฝากฝากกันมาแฮชแท็กนึกว่าเอามาขายแน่นอนดูหน้าด้วยแฮชแท็กสงสัยตาม ไอ จี อยู่นี่
เอ อ
ก็คือเราไม่ได้มีคลิปว่าตอนเขาปรับหรืออะไรกันหรอกแต่ว่าแท็กเนี่ยเอาใบเสร็จมาให้ดูเลยว่าโดนไปเท่าไหร่บ้าง สี่พันบาท
ก็ทำตามทำตามกฎหมาย
จริงจริงๆกฎเขาก็ออกมาแล้ว แล้วก็จริง ๆ ถ้าไม่อยากเสียอะไรเนี่ยเขามีวิธีการก็คือก่อนเดินทางออกนอกประเทศเนี่ยเขาจะมีการให้
อืมอืม
declare ของของเราก่อนว่ามีของอะไรบ้างขากลับมาเนี่ยก็ค่อยมาดูว่ามันมีอะไรเพิ่มมาบ้าง
อืม อืม ฮะ อืม ใช่แต่ว่าจริงๆแล้วคือถ้าเกิดว่าไม่อยากเสียตังค์เพิ่มหรืออะไรเงี้ยก่อนออกนอกประเทศก็ศึกษานิดนึงว่าอะไรที่นำเข้ามาได้บ้าง
<laughs> ครับ อืม
นำเข้าไม่ได้แต่ว่าแท็กพลันยูนี่ลืมแฮชแท็กอีกอันหนึ่งนะฮะ
จริง คืออะไรครับ
จะต้องไปเก็บแฮชแท็กเก็บตังค์คนฝากซื้อ
<laughs> จริง
<laughs> เพิ่มเข้าไป
ถ้าเป็นผมมันต้องเก็บนะ
เนอะ
เออของฝากทั้งนั้นนะที่เราเสียสี่พันนะ
คุณเอาคุณเอาใบภาษีไปให้เขาดูเลยนี่คุณต้องเสียค่าอันนี้เพิ่มนะฮะฝากซื้อนะฮะ